ทุกคนตอนนี้ TikTok สามารถที่จะตั้งเวลาโพสต์ได้แล้วนะครับ โดยการทำผ่านแอป TikTok Studio นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปโหลดแอป TikTok Studio มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเปิดขึ้นมาครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินบัญชี TikTok ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับใครที่มีวิดีโออยู่แล้วนะครับ ให้เลือกคำว่าอัปโหลด ส่วนคนที่ต้องการอัดวิดีโอใหม่นะครับ ให้เลือกคำว่ากล้องครับ กดคำว่ากล้องครับ ตัวนี้ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ด้วยการถ่ายภาพนะครับ กดถ่าย เมื่อเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไปนะครับ เรามาใส่แคปชั่นใส่แฮชแท็กเอ่ยถึงได้ทั้งหมดนะครับ แต่มันจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สังเกตดีๆคำว่ากำหนดเวลาโพสต์นะครับ นี่กดเข้ามาได้เลย สมมติวันนี้ผมลงคลิปวิดีโอตอนดึกนะครับ กลัวว่ายอดวิวจะน้อย ผมต้องการเป็นลงเป็นพรุ่งนี้ ผมก็มาเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ คือ ยี่สิบสี่ มีนา อาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงเช้านะครับ อาจจะเป็นสักเจ็ดโมงครึ่งละกัน นี่ กดเสร็จสิ้น แค่นี้เองครับ ใส่แฮชแท็กอะไรให้เรียบร้อย กดคำว่ากำหนดเวลา เมื่อถึงเวลาวันพรุ่งนี้นะครับ TikTok ก็จะทำการโพสต์ให้เรานะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปนะครับ เช่นคนที่ทำงานประจำแล้วไม่มีเวลาจะโพสต์นะครับ สามารถนำฟังก์ชันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ